หลังจากที่ท่านฟังการการแลกเปลี่ยนที่เราจะคุยกันสองนี้ไปแล้วเนี่ย ท่านก็สามารถจะเอากระบวนการเหล่านี้ ไปใช้ นะครับไปใช้ในการปรับปรุงหลักสูตรหรือออกแบบหลักสูตรของท่านได้เลย นะครับท่านจะทราบกระบวนการตั้งแต่ต้นจนจบเลย ในการจะเอาไปใช้ในการปรับปรุงหรือออกแบบหลักสูตรของท่าน ซึ่งเท่าที่ทราบก็คือหลายๆท่านในที่นี้ก็จะเป็นหลักสูตรที่เตรียมพร้อมจะปรับปรุงในอนาคต นะครับเพราะฉะนั้นการเตรียมพร้อมจะปรับปรุงในอนาคตการรู้กระบวนการตรงนี้ท่านก็ไปทำได้เลยในอนาคตนั้นนะครับเพียงแต่ว่าพอไปทำจริงๆมันก็อาจจะมีบางประเด็นที่อาจจะต้องคุยกันในเชิงลึกมากขึ้น นะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าท่านได้ลองทำท่านก็จะเห็นเลยว่าสิ่งที่ท่านทำเนี่ยนะครับ มาจากกระบวนการเหล่านี้ทั้งหมด อย่างที่ท่านรองที่การได้ได้พูดแต่ต้นแล้วนะครับว่า พอ เราใช้แนวคิดของ OBE เข้ามาใช้เนี่ย มันจะเป็นแนวคิดที่ทำให้เรามองเห็นภาพสุดท้ายค่อนข้างชัดเจนมากๆเลย อันนี้ก็จะทำให้เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยอย่างที่ท่านผู้ช่วยที่การได้กล่าวไปว่า สิ่งที่เรามาคุยกันวันนี้มันก็อ้างอิงมาจากมาตรฐานที่เป็นข้อบังคับ จากของกระทรวงทั้งหลายนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นในเช้าวันนี้ผมจะเริ่มต้นจากการเอา กฎกระทรวงบางตัวที่สำคัญเท่านั้น มาเล่าให้อาจารย์ฟังอีกครั้งหนึ่ง นะครับซึ่งกฎกระทรวงเหล่านี้ มันเป็นตัวบังคับเลยนะครับที่ท่านจะต้องเอาไปใช้ในการ ปรับปรุงหรือว่าออกแบบหลักสูตรนะครับ กฎกระทรวงหรือมาตรฐานต่างๆเนี่ยจะมีหลายฉบับมากเลยนะครับมันจะมีหลายฉบับอย่างเช่น กฎกระทรวงของมาตรฐานการจัดการศึกษาระดับอุดมศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มาตรฐานคุณวุฒิ นะครับของอุดมศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อันนี้ก็เป็นเรื่องพูดถึงเรื่องว่าคุณวุฒิต่างๆนะครับที่มีระดับต่างๆนะครับ ส่วนของกฎกระทรวงเรื่องของมาตรฐานหลักสูตรอันนี้แหละครับที่ค่อนข้างจะเกี่ยวข้อง กับพวกท่านอาจารย์โดยตรงเลยนะครับ แล้วก็มีเรื่องของเกณฑ์มาตรฐานหลักสูตรตรีแล้วก็ของระดับบัณฑิตศึกษาก็จะแยกกันอีกต่างหาก อันนี้ผมผมก็จะ ชี้ให้เห็นเฉยว่าประกาศทั้งหมดมีประเด็นอะไรบ้างนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะคุยในเฉพาะที่สำคัญจริงๆให้ท่านอาจารย์ได้เห็นนะครับ นะครับอันนี้ครับอาจารย์ที่เป็นตัวที่เรียกว่าอาจารย์ต้องทำความเข้าใจค่อนข้างเยอะเพราะด้วยความที่เป็นประกาศที่สำคัญ คือมาตรฐานคุณวุฒิของ ระดับอุดมศึกษา นะครับเป็นข้อกำหนดเกี่ยวกับผลลัพธ์การเรียนรู้นะครับท่านอาจารย์จะเห็นเขาจะบอกไว้เลยว่า เป็นข้อกำหนดเกี่ยวกับผลลัพธ์การเรียนรู้ที่เกิดขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้น ในสองวันเนี่ยเราจะพูดเกี่ยวกับผลลัพธ์การเรียนรู้เป็นสำคัญ นะครับ จะพูดประเด็นอะไรก็ตามมันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของผลลัพธ์การเรียนรู้เป็นสำคัญเลยคือคำว่า learning outcome นะครับ โดยผลลัพธ์การเรียนรู้ ของกระทรวงที่เขากำหนดมาตรฐาน หกสิบห้า ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ สี่ ด้านด้วยกัน อันนี้อาจารย์ทราบดีแล้วนะครับ ปัจจุบันเนี้ยเรามีการกำหนดมาตรฐาน ผลลัพธ์การเรียนรู้ของทุกหลักสูตร อยู่ สี่ ด้านด้วยกันนะครับ อาจารย์ อันนี้เป็นเป็นที่ทราบทั่วไปเนาะ อันที่หนึ่งคือด้านความรู้หรือใช้คำว่า knowledge นะครับอาจารย์ ส่วนด้านที่สองใช้คำว่าทักษะหรือ skill นะครับ ด้านที่สามเรียกจริยธรรมหรือ ethics ด้านที่สี่เรียกว่าคุณลักษณะส่วนบุคคลหรือ character นะครับอาจารย์ เค เอส อี ซี เนาะอาจารย์เนาะ อันนี้คือเป็นข้อบังคับจากของกระทรวงเลยต้องมี แต่ถ้าเดี๋ยวเราคุยกันลึกไปเนี่ย ในตัวของทฤษฎีการเรียนรู้มันจะไม่มีคำว่า E กับ C โดยตรง นะครับ อย่างอย่างตอนที่เราอ้างอิงในการบรรยายวันนี้ เราจะใช้ของ Bloom เป็นหลัก นะครับ Bloom Learning Taxonomy มันก็จะเป็น K S A อาจารย์ นะครับ ของ Bloom มันจะเป็น เค เอส เอ คือ knowledge skill แล้วก็ attitude เพราะฉะนั้นในความหมายของแต่ว่าประเทศไทยเราเนี่ยจะแตกต่างนิดหนึ่งคือ เราไม่เอาเป็น เค เอส เอ โดยตรงอาจารย์ เขาแตก A เป็น E กับ C นะครับอาจารย์นึกออกเนาะพอแตก A เป็น E กับ C อาจารย์ ก็คือเป็น A นี่คือ attitude แตกเป็น ethic กับ character แทน ด้วยความที่ประเทศไทยเราให้ความสำคัญกับจริยธรรม นะครับ ให้ความสำคัญกับจริยธรรมสูง นะครับเขาก็เลยบังคับว่าเออมาตรฐานผลการเรียนรู้ของประเทศไทยเราต้องเป็นสี่ด้าน คือ เค เอส อี ซี ถ้าอาจารย์ไปดูในประเทศต่างๆ ในสากลจะไม่ไม่เจอ เค เอส อี ซี อาจารย์ มันจะเป็น เค เอส เอ นะอาจารย์นะ เราเกริ่นนำตรงนี้เริ่มต้นตรงนี้ก่อนนะอาจารย์เนาะ อันนี้เป็นมาตรฐานสี่ด้านที่ต้องมี ในผลลัพธ์การเรียนรู้ ความหมายก็คือว่า เวลาอาจารย์เขียน ผลลัพธ์การเรียนรู้ระดับหลักสูตร หรือภาษาอังกฤษก็ว่า Program Learning Outcome อาจารย์นึกออกเนาะ พี แอล โอ อ่ะเราจะคุ้นกับว่าคำ พี โอ เพราะฉะนั้น พี โอ จะต้องมีสี่ด้านนี้เสมอเลยขาดไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นตรีโทเอก นะนี่คือความหมายของมัน เนาะในในที่นี้มีหลักสูตรที่อาจารย์ประจำหลักสูตรปริญญาตรีไหมครับขออนุญาตยกมือให้ผมดูนิดหนึ่งปตรี อ่าครับของปโทละครับปโท โอ้หลายท่านเลยเห็นไหมครับปเอกละครับ โอ้ปเอกก็หลายท่านเห็นไหมครับเพราะฉะนั้น มาตรฐานของที่เราจะต้องเขียนในผลลัพธ์การเรียนรู้ของหกห้า ทุกระดับการศึกษาเนี่ยจะต้องมีสี่ด้านนี้เสมอขาดไม่ได้เลยความหมายคือว่า พี โอ เราต้องมีอย่างน้อยสี่ข้อละอาจารย์ พูดง่ายๆอย่างนี้เลยเนาะ มีสี่ข้อละที่จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมากกว่านั้นอาจารย์เดี๋ยวเราไปดูต่อนะอาจารย์นะทีนี้เรามาดูด้านแรกก่อนอาจารย์ในนี้ผมจะ ด้านแรกคือด้านความรู้อาจารย์เนาะ ด้านความรู้เนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่มันสะสมได้จากการเรียนรู้ของเรา นะครับ ซึ่งเกิดจากการเรียนรู้เป็นความรู้ที่เกี่ยวกับ สิ่งที่เอาไปใช้ต่อในอนาคตในการ ดำรงชีวิตกันแล้วแต่นะครับทีนี้ความรู้เนี่ยอาจารย์เขาจะแบ่งนี่นี่ตามอันนี้ไปดูตามมาตรฐานหกห้าเนี่ยนะอาจารย์เขาเขาเขา เขาเขาพิมพ์มาให้เรียบร้อยหมดเลย ความรู้เนี่ย เป็นความรู้เชิงสาระนี่คืออันที่หนึ่ง อันที่สองคือเป็นความรู้ที่ต่อยอดในการทำงาน นะครับเขาก็เลยแบ่งเป็นความรู้เป็นสองอย่าง นะครับ ทีนี้ อันนี้คือหลักข้อบังคับของปริญญาตรีอาจารย์ ถ้าอาจารย์ ที่ประจำหลักสูตรปริญญาตรี ความหมายถ้าอาจารย์จะเขียน พี โอ ที่เป็นความรู้ขึ้นมาหนึ่งข้อเนี่ย จะต้อง แตะถึง ใช้ความรู้ในการไปทำงานได้ นี่คือปตรีอาจารย์ ถ้าหลักสูตรอาจารย์ปตรีคือความหมายความว่าอาจารย์ต้องเขียน พี โอ อาจารย์เนี่ยต้องแตะถึงเอาไปใช้ในการทำงานได้ ประยุกต์ใช้ว่างั้นเถอะเนาะ <coughs> นะครับ ถ้าใครเป็นปริญญาโทอาจารย์ ถ้าเป็นเขียนในเรื่องของผลลัพธ์การเรียนรู้ด้านความรู้เนี่ย จะต้องเอาความรู้นำไปสู่ในเรื่องของสร้างสิ่งใหม่ โยงต่อสิ่งใหม่ นะครับนี่คือถ้าหลักสูตรปริญญาปริญญาโทนะ อาจารย์ต้องเขียนให้แตะถึงสร้างสิ่งใหม่ นะครับ